สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นที่นานะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดลำห้วยด้วยนะครับ ติดภูเขา เป็นที่นาหรือที่ดินเปล่านะครับ ห่างจาก เส้นบ้านหนองบัวรีออกมาที่ด่านท่าแดงนะครับ ด้านหลังติดลำคลอง พิกัดนะครับผมอยู่บ้านหนองบัวรีนะครับผมตำบลท่าช้างอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เนื้อที่1ไร่3งาน 46 ตารางวาครับผม เจ้าของบอกขายในราคาไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้นนะครับ นะครับผมการเดินทางก็สะดวกสบายเลยนะครับ ดินดีครับผมเหมาะ ปลูกบ้านพักโคกหนองนาได้นะครับ ด้านหลังติดลำคลองด้วยครับผม เป็นคลองใหญ่เลยนะครับ น้ำอุดมสมบูรณ์ มีเอกสารสิทธิ์นะครับที่มีโฉนด ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปยังเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผมคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เบอร์โทรรายละเอียดจะเด้งขึ้นมาผม เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับ ไม่ใช่เจ้าของโดยตรง ครับสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ